เออเอาให้น้องฟังหน่อยขอบคุณค่ะหนูจังเกย์จุ๊กจุ๊กจุ๊บจุ๊กาพิธานให้น้องฟังลูกจนหนจ้นเจ้าหน่งจอนเช่เบาเบเล่าให้น้องฟังสิเบาเบาอยากได้อยากนย็นจับตา รู้มากอยากนอนเล่นชิลๆใช่ไหมนิดนอนเฉยเนิ่งนิดอยู่นิ่งนิดอยู่เฉยๆนิดนอนนิ่งๆ่นอนนอนไปม่ให้ครนอนไม่ให้ใครนอนโอเคไม่ไม่ไม่ให้ใครนอนอ่านหานไ่บอกดิ๊ดดิ๊ดิเด็ินใรเยดิ๊ดดิดไปเล่นเธอ เดี๋ยวตกนี่นี่เดี๋ยวตกลูกถ้าอยากพักผ่อนปั๊บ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 ปั

Jumping on the bed No, no more monkey Jumping on the bed Để tục tiền nè Tục tiền nè, lúc One little monkey Jumping on the bed One fell out and bumped his head uh, Mama call the doctor And the doctor say No more Jumping on the

You yeah.